รับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย ชี้จุดเดียวจากหลักหน่วยเปลี่ยนเป็นหลักหมื่นหลายหมื่นหรือหลักแสนท่านไหนอยากรู้มาติดตามรับชมได้ที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย นะครับแบบนี้แหละครับ ผมจะมาชี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เหรียญของ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยนะครับจากหลักหน่วยเพิ่มมูลค่าเป็นหลักหลายหมื่นจนกระทั่งถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวครับมาดูครับคลิปนี้ไม่มั่วครับ นะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือคลิปนี้แหละนะครับผมจะมานะครับชี้จุดใครมีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อย ครับผมรบกวนให้หยิบเหรียญท่านนะครับขึ้นมาดูเลยนะครับผมว่านะครับเหรียญของท่านนะครับมีแบบที่ผมนะครับตามหานี้หรือไม่นะครับโดยนะครับแบบที่ผมตามหานะครับก็คือเป็นนะครับจุดเดียวเท่านั้นที่ผมจะมาทำการนะครับแจ้งและก็บอกกับ เอฟ ซี ของผมว่านะครับเหรียญที่ขายได้นะครับ เอฟ ซี มีลักษณะแค่นี้นี่เองครับผม เอฟ ซี ครับปกติทั่วไปนี่นะครับเราจะเห็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับกันเยอะแยะมากมายนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับครั้งหนึ่งเคยผลิตออกมานะครับหลายร้อยล้านเหรียญด้วยกันซึ่งแน่นอนว่าเหรียญที่มีการนะครับผลิตเยอะแยะมากมายนี่นะครับก็คงที่จะไม่มีราคามากเกินไปกว่าหน้าเหรียญสักเท่าไหร่แต่มีนักสะสมนะครับได้ค้นพบบล็อกหรือนะครับรูปแบบของเหรียญที่มีราคาสูงนะครับ เอฟ ซี จุดสังเกตครับดูแค่นี้ครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะขยายภาพดูที่นะครับเลข ยี่สิบห้า นะครับผมกับคำว่านะครับหน่วยย่อว่าสตางค์ครับสตนี้ให้ดีครับผมนี่คือนะครับรูปแบบของเหรียญนะครับโดยปกติทั่วไปนะครับเหรียญปกติทั่วไปนี่นะครับจะเป็นบล็อกแบบอ่าแบบนะครับแบบตัวหนานะครับคือหรือแบบในหนังสือนะครับจะเรียกเป็นทางการว่าแบบพิมพ์ใหญ่ครับ เอฟ ซี แบบพิมพ์ใหญ่ครับเอาเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนี่คือแบบพิมพ์ใหญ่ครับแต่จะมีแบบที่มีราคาสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนี่แหละนะครับแบบที่มีราคาสูงก็คือแบบพิมพ์เล็กนะครับแบบพิมพ์เล็กนะครับตัวหนังสือ สองห้า นะครับเลขตัวหนังสือนะครับตัวอักษรเนี่ยนะครับตัวเลข สองห้าเนี่ยจะเล็กนะครับเรียวบางกว่านะครับและก็คำว่าสตางค์นี่นะครับก็จะนะครับบางกว่าเช่นกันนะครับผมรับซื้อบล็อกแบบนะครับตัวพิมพ์เล็กนะครับบล็อกแบบพิมพ์เล็กนะครับตามที่เห็นอยู่ใน นะครับรูปนี้เลยใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อสภาพผ่านใช้นะครับผมยินดีรับซื้อหลักหมื่นครับสภาพไม่ผ่านใช้ครับเดี๋ยวมาตกลงราคากันนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมยินดีรับซื้อหลักแสนครับ เอฟ ซี อันนี้เรื่องจริงครับใครมีนะครับแบบไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอให้ตรงตามแบบนะครับดูคลิปให้จบนะครับแล้วเหรียญของ เอฟ ซี นะครับจะรู้ว่าเหรียญที่มีเนี่ยขายได้หรือขายไม่ได้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ